สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอรีวิวในช่องของเรานะ ในวันนี้ครับ ผมก็มีโน้ตบุ๊กมารีวิวให้ดูอีกแล้วนะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรเรามาดูกันเนาะตัวโน้ตบุ๊กที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ ก็คือตัวโน้ตบุ๊ก ASUS ครับ เป็น ASUS ตระกูลVivoBook 16 ตัว VivoBook ตัวนี้นะมีความพิเศษนะครับ ในเรื่องของมันเป็น VivoBook ที่ใช้ CPU ARM นะเหมือนกับตัว ZenBook ตัวนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็มีทำรีวิวไปแล้วนะผมไม่รู้ 2 ตัวนี้ตัวไหนจะออกก่อนนะเพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมาขายเพิ่งออกมาจำหน่ายเนี่ยเร็วๆนี้เองนะแล้วผมก็ถอยมาเลยทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวนั้นจะเป็น 14 นิ้ว ตัวนี้จะเป็น 16 นิ้ว ตัวนั้นจะเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น ที่ผมถอยมาเนี่ยคือผมจะเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าใครที่เล็งVivoBook 16 ARM ตัวนี้อยู่เนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้เห็นตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวรุ่นที่มันชนกันในตลาดกันนิดนึงนะ ถึงผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของตัว ARM เนี่ย แต่ว่าจริงๆเนี่ยในตลาดเนี่ยมันมีรุ่นเริ่มต้นที่ราคาใกล้เคียงกันเนี่ยอยู่นะ อย่างตัวเนี้ยตัว VivoBook 16 ARM ตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่ประมาณ28,000นะครับ หรือ 26,900นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะหาซื้อในราคาไหนได้นะ ในตลาดมันจะมีอีก 2 แบรนด์นะครับ ที่เป็นคู่แข่ง นั่นก็คือ 1 เลยคือ Acer Swift Go 14 AI ตัวนั้นราคา 29,900 บาท กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Lenovo IdeaPad X Lenovo IdeaPad 5X มัน 5X หรือ X เนี่ยแหละ อันนั้นก็ราคา 26,900 บาท เป็น 14 นิ้วเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย 14 นิ้วทั้ง 2 ตัวนั้นน่ะ Acer กับ Lenovo เป็นโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วทั้งคู่นะครับ ทีนี้สิ่งที่มันจะแตกต่างกันอยู่ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วนะ แต่ว่าได้ตัว X ธรรมดา ตัวนั้นเขาจะเป็น X พัททั้งคู่นะ Lenovo ก็เป็น X พัทนะ แล้วถ้าเรื่องอื่นๆเนี่ย นอกจากขนาดหน้าจอกับตัว CPU ที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็จะมีอะไรละเอียดปลีกย่อยนะ พวกพื้นที่ SD พวกwarranty เนี่ยอาจจะไม่เท่า อย่าง Lenovo เนี่ยที่ผมดูมาได้ปีเดียวนะ Acer น่าจะ 3 ปีมั้งตัวนี้ก็ 3 ปีถูกไหม Vivo 16 นะครับ ในตลาดเนี่ยจะมี 2 รุ่นนะครับ จะมี 2 รุ่นก็คือตัวที่เป็น ARM กับตัวที่เป็น Intel นะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามาที่เป็น ARM แต่ว่าหน้าตาตัว ARM กับ Intel นะเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเป๊ะๆ ต่างกันแค่ว่าใช้ CPU คนละตัว มาดูในเรื่องของการออกแบบก่อนนะครับ การออกแบบดีไซน์เนี่ย ตัว VivoBook นะก็จะมีการออกแบบที่คล้ายๆ กับรุ่นเก่าอยู่พอสมควรในส่วนของภายนอก ในส่วนของภายนอกอย่างเช่น cover ตรงนี้หน้าตายังเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสกรีนคำว่า ASUS VivoBook ตรงนี้กับตัว VivoBook ตัวเก่าเนี่ยหน้าตาเหมือนกัน ถ้าคุณปิดฝาเครื่องลงมาแล้วคุณเอามาเทียบเนี่ย คุณจะแยกไม่ออกเลยว่าตัวไหนเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ แต่สำหรับตัวใหม่นะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือการออกแบบดีไซน์ภายในตัวเครื่อง การออกแบบดีไซน์ภายในตัวเครื่องตัวนี้นะ จะเป็นการออกแบบที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ดูทันสมัยขึ้น ถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะดูทันสมัยกว่านะ ถ้าเราลองดูการออกแบบดีๆนะครับ มันก็จะไปละม้ายคล้ายคลึงกับ vivobook S Series นะ ที่เป็นพวก S14 S16 ข้างในเนี่ยจะเหมือนกันนะคล้ายๆใกล้เคียง ใช้คำว่าใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่มันต่างกับ S Series นั่นก็คือว่าวัสดุที่เขาใช้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นพลาสติก ถ้าเป็น S Series เนี่ยเขาก็จะใช้โลหะพวกอลูมิเนียมในการทำ cover ทำตัวเครื่องขึ้นมา แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะ มันก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นฝาหลังฝาใต้ตัวเครื่อง ตัว palm rest เป็นพลาสติก เรื่องของความบางขนาดนะครับ ก็มีขนาดที่บางบางอย่างเห็นได้ชัด ก็ถ้าเราเทียบว่ามันคือโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างบางดีนะครับ อาจจะไม่ได้มองว่ามันบางจนแบบบางขนาดนั้นอ่ะ อันนี้ 14 นิ้วถูกไหมอันนี้ 14 นิ้ว 14 นิ้ว อันนี้ 16 นิ้วนะครับ ผมจะลองเทียบดูเดี๋ยวผมเอาตัวล็อกฐานล่างออกก่อน มันจะได้ไม่ไปขูดกัน 14 นิ้ว 16 นิ้วนะ ดูแค่ความบางพอนะ ความใหญ่ไม่ต้องนะเรารู้อยู่แล้ว 14 นิ้วมันเล็กกว่า 16 ดูความบาง ก็จะเห็นว่าความจริงแล้วมันก็มีความใหญ่กว่าตัว 14 นิ้วอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ ถ้าเทียบ dimension ก็ประมาณนี้นะ 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับ ก็เทียบประมาณนี้แล้วกัน เรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณ 1.88 กิโลหรือน้ำหนักประมาณโล 9 นั่นเองครับ 1.9 กิโล สาเหตุที่มันหนักเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาใช้วัสดุเป็นพลาสติกที่น้ำหนักอาจจะมีน้ำหนักมากกว่า วัสดุที่เป็นโลหะแบบนั้นนะครับ เวลาถือนานๆก็มีอาการเมื่อย แต่โน้ตบุ๊กใหญ่ขนาดนี้คงไม่มีใครเอาไปถือใช้งานหรอกถูกไหมคุณก็ต้องวางกับโต๊ะ เพื่อใช้งานมันอยู่แล้วนะครับ ตัวพอร์ตที่มีให้เขาให้พอร์ตอย่างดีมาเลยนะ อย่างทางด้านนี้ก็จะมีพอร์ต Type C Type C นะ2พอร์ตนะครับ ซึ่ง Type C เนี่ยเป็น Type C แบบ 40 กิกะบิตด้วยนะ speed นะครับผม เป็น Type C ที่มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงนะ ส่วนตัว Type A ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็น Type A แบบ 5 กิกะบิตด้วยนะครับ ก็คือ Type A ก็ให้มาดีเหมือนกัน แล้วก็มี HDMI นะครับ แล้วก็มีหูฟัง 3.5 ตรงนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งมีอะไร อีกฝั่งหนึ่งมีมาให้พอร์ตเดียวเลยนั่นก็คือ Type C นะครับ ซึ่ง Type C ฝั่งนี้ก็เป็น 5 กิกะบิตเช่นเดียวกันนะ ก็เขาให้พอร์ตมาดี ให้พอร์ตอย่างดีมาให้ แต่ก็ไม่ได้ให้มาแบบเยอะมากนะ แต่ก็ให้มาพอเพียง ให้ Type C 2 พอร์ต Type A 2 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต หูฟัง 3.5 1 ก็คือเพียงพอและขาดแค่อะไรที่หายไป card reader นะขาดแค่ card reader คือมันขัดใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่าความจริงโน้ตบุ๊กตัวนี้น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กสาย creator ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณมีช่องเสียบ card reader นะ อันนี้ช่องเสียบ card reader ไม่มีนะครับ มีแค่ไฟ ไฟแสดงสถานะตอนเปิดกับตอนชาร์จ เท่านั้นเอง เสียดายเสียดายนะครับ ทางด้านหน้าก็ไม่มีอะไร ทางด้านหลังก็เรียบๆครับ ไม่มีสกรีนหรือว่าไม่มีอะไรนะ แต่ว่าจะเห็นในเรื่องของตัวช่องระบายอากาศ อยู่ทางใต้เครื่องตรงนี้นะครับ มาดูฝาล่างกันนะครับ ฝาล่างนี้เซอร์ไพรส์มากเลยครับ รูระบายอากาศมีอยู่แค่รูเดียวตรงนี้ ซึ่งเล็กมากอ่ะ คือมันแค่นี้เอง <laughs> มันแค่เอาดูดอากาศเข้าจากทางนี้เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ มันยังไม่ได้มีอาการเจาะที่แบบใหญ่โตเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปที่เขาจะเจาะทั้งแผงเลยอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเอาลมเข้าไปให้ได้เยอะที่สุด อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นเพราะตัว ARM มันไม่ได้มีความร้อนในเรื่องของการใช้งานแล้วมันจะร้อนขนาดนั้นนะ ดังนั้นช่องระบายอากาศเนี่ยเขาจึงออกแบบมาให้มีขนาดที่เล็ก แค่มันแบบเขาเรียกอะไรนะ เพียงพอประมาณที่จะเอาลมเข้าไปแล้วก็ระบายความร้อนได้ระดับหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าตัวเครื่องเขาไม่ร้อน ความจริงแบบนี้มีข้อดีนะ การที่ตัว พัดลมมันช่องมันเล็กแค่นี้มีข้อดีนะครับ ก็คือว่ามันก็ ไม่กินฝุ่นเยอะ มันไม่กินฝุ่นเยอะ มันก็หมายความว่าฝุ่นมันก็จะไม่เข้าไป อุดตันหรือเข้าไปสะสมในตัวเครื่องเท่าไหร่นักนะครับ มันก็จะเป็นจุดมองเป็นจุดดีอย่างหนึ่งแล้วกันนะ การที่เราไม่ต้องไปแบบแกะเครื่องเพื่อเข้าไปทำความสะอาดข้างในบ่อยๆเนี่ย คือเราก็ไม่ค่อยทำกันอยู่แล้ว สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ดูจากตัวเครื่องนี้นะครับ ไม่มีการแปะในเรื่องของสติกเกอร์ที่หัวน็อตเลย แปลว่าเขาก็ออกแบบมาให้มัน แกะเครื่องได้อยู่นั่นเนี่ย ออกแบบมาให้แกะได้อยู่นะ ดูแล้วไม่มีความซับซ้อนนะครับ ไม่มีความซับซ้อนในเรื่องของการแกะน็อตเลยเนาะ ดูแกะง่ายนะดูแกะง่ายนะครับ แต่ผมไม่แกะหรอก เพราะว่ามันอัปเกรดอะไรไม่ได้ ยกเว้น SSD อย่างเดียว อย่างอื่นอัปเกรดไม่ได้เลย แล้ว SSD เนี่ย Windows ที่ติดมาก็เป็น Windows ARM ก็ถ้าคุณจะแกะ SSD ออก แล้วคุณไปลง Windows ใหม่ที่เป็น x86 เนี่ย มันจะทำไม่ได้เอานะ มาดูข้างในกันต่อปึ๊บ เปิดมาข้างในก็จะเจอกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นอัตราส่วน 16:10 ด้วยนะ เป็นอัตราส่วนแบบใหม่แล้ว ก็หลาย ๆ แบรนด์และหลายยี่ห้อก็ นิยมหรือว่ามีการปรับมาใช้อัตราส่วนแบบนี้หมดแล้ว ข้อดีของหน้าจอ 16 นิ้ว 16:10 เนี่ย มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของการที่มัน ไม่มีพื้นที่ทางด้านล่างเหลือ เยอะสักเท่าไหร่ เราอาจจะเคยเห็นโน้ตบุ๊ก 15 นิ้ว ที่มีพื้นที่ส่วนของใต้จอเนี่ยหนาเป็นหัวแม่โป้งเลย ซึ่งอันเนี้ย เล็กค่อนข้างถูกใจนะครับ ค่อนข้างถูกใจบาง ถ้าเป็น 15 เนี่ยมันจะกินแถบ bar ข้างล่างเนี่ยไปเลย แล้วก็เป็นพื้นที่หน้าจออยู่ประมาณนี้นะ มันก็จะดูหนาเตอะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ได้พื้นที่การทำงานทางด้านล่างคืนมา โดยที่sizing ว่าขนาดตัวเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกับโน้ตบุ๊ก 15 นิ้วเท่าไหร่เลยนะครับ ขอบจอเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ บาง ผมมองว่าบางหมดเลยทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นบนล่างซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาเนี่ยบางอยู่แล้ว ส่วนข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้หนาอะไรมากมาย มันก็เป็นช่องเอาไว้ทำเรื่องของกล้องเว็บแคม แล้วก็พวกเซ็นเซอร์หน้า มันสามารถที่จะสแกนหน้าเข้า Windows ได้ เมื่อกี้ผมสแกนหน้าเข้า Windows ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ พวกไมค์ตัดเสียงต่างๆ จะอยู่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะ ตัวเว็บแคมก็สามารถเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ หน้าจอเป็นอัตราส่วน Full HD Plus นะ เป็น1980 คูณ 1200 นะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบ 2K หรือว่า 2.5 หรือ 2.8K นะครับ ยังเป็น ไซส์ Full HD Plus ปกติ ซึ่งสำหรับผมสายทำงานก็เพียงพอนะครับ ในการที่เอาไว้ใช้ ทำงานทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานฝั่ง Officer งานฝั่ง Document หรือว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ต รวมถึงการดู ความบันเทิงต่างๆ ดูหนังนะครับ ดูซีรีส์อย่างเงี้ยมัน อัตราส่วนถึงจะเป็นแค่ Full HD Plus แต่ผมก็มองว่ามันก็ ไม่ได้ทำให้เสียอรรถรสในการ ดูหรือว่ารับชมแต่อย่างใดนะ ผมว่าก็โอเคนะครับ ไฟ หน้าจอนะครับ ก็มีความสว่างอยู่ระดับนี้เลยผมจำ nit มันไม่ได้นะ แต่ก็สว่างเพียงพอที่จะเอาไปใช้งานภายนอกได้อยู่นะครับ ไม่ได้สว่างมากแบบสู้แสงตาแตกแบบนั้น แต่ก็มีความสว่างเพียงพอที่จะเอาไปใช้งานภายนอกได้ ถ้าเกิดผมใช้งานในออฟฟิศผมก็จะตั้งความสว่างอยู่แค่ประมาณ 60-70% แบบนี้ ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานในออฟฟิศอยู่นะครับ มองผ่านกล้องอาจจะดูมืดไปนะ แต่ว่ามองใช้งานจริงตรงนี้แสงสว่างค่อนข้างเพียงพอ ข้างบนออฟฟิศผมเนี่ยไฟแผ่วแผ่วแผ่วพราวไปหมดนะ ก็ อาจจะดูทำให้จอมันมืดลงได้นะ จอตัวนี้เป็น anti-glare นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปติดฟิล์มเงาได้ ซึ่งอนาคตเดี๋ยวผมติดฟิล์มเงาแน่นอน เพราะว่าผมชอบจอเงามากกว่า ถึงมันจะรำคาญลูกตาตอนแสงสะท้อนก็ตาม แต่ก็ แลกกับความสบายใจที่ผมชอบสีที่มันดูสดฉ่ำนะครับ ตัวสเปคนะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง ก็จะเป็นตัว CPU เป็น Snapdragon X1 นะครับ เป็นแบบ8 core 8 thread นะ ตัว RAM จะเป็น RAM 16 GB นะครับ เป็น LPDDR5X แล้วก็ bus นี่ 8448 เลยนะ ก็เป็น on board มา SoC ค่อนข้างเร็ว ตัว SSD เป็น 512 นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 6E Dual Band ตัว NPU อ่ะ ตัวนี้ใช้ X Plus ตัวนี้ Snapdragon X Plus ตัวนี้ NPU ใช้ NPU ตัวเดียวกับตัวที่เป็น X Plus นะครับ ส่วนตัว GPU ก็จะเป็น Adreno X1 ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ CPU แล้วก็ GPU นะครับ ในแต่ละซีรีส์ของตัว Snapdragon นะ สเปคก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดที่ให้มานะครับ ขนาด 16 นิ้ว ปุ่มข้างบนมีปุ่มให้ใช้ครบถ้วนนะครับ รวมถึงปุ่มเปิดปิด touchpad ตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม Print Screen มีมาให้ครบนะครับ ตัว ปุ่มเปิดปิดไฟคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้ไฟคีย์บอร์ดจะมี 3 ระดับก็คือสว่างระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ระดับ 2 หรือ 3 นะครับ เพราะระดับ 1 มันมองไม่เห็น <laughs> ระดับหนึ่งมันมองไม่เห็นนะครับ พูดเลยว่าไม่เห็นจริงๆครับ ไม่เห็นจริงๆ ต้องใช้ระดับ 2 ถึงจะเห็นขึ้นมาบ้างเห็นไหม ระดับ2ถึงจะเห็นขึ้นมาบ้างนะ หรือว่าระดับ 3 ไปเลยนะครับ ก็จะเห็นชัดขึ้นมาเลยนะ ดังนั้นระดับ1เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นระดับที่ ไม่ได้ช่วย ถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่มืด มืดจริงๆเนี่ยระดับ1เนี่ยมองไม่เห็น นะครับ ดังนั้นก็จะตั้งเป็น ผมก็จะตั้งเป็นระดับ 2 ไว้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็เป็นเนี่ยมี numpad มาให้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบมาตรฐาน 6 แถวนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นได้ถนัดมือเพราะก็มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วน feeling ก็ มีระยะการกดที่ค่อนข้างเยอะให้ความรู้สึกในการกดที่ดีนะครับ ไม่รู้สึก หลวมนะมีความแน่นอยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบมีเสียง ก๊อบแก๊บเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ถือว่าโอเค ระยะการกดระยะการกดระยะการเด้งโอเค ระยะห่างดีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นอาศัยใหญ่นะครับ ดังนั้นระยะในการที่เรากดนิ้วยาวๆนิ้วยาวๆกดเข้าไปก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเกิดมันเล็กมากๆ กดก็ไม่ไหวก็อยู่อย่างนี้ถูกไหม อันนี้ก็เนี่ยระยะการกดก็ โอเคนะครับ touchpad ก็เป็น touchpad ขนาดใหญ่นะ แบบนี้เลยหนึ่งฝ่ามือปิด ไม่มิดนะครับเดี๋ยวนี้ตัว touchpad โน้ตบุ๊กนี่ใหญ่มากนะ สู้กับฝั่ง Apple ได้สบายนะครับ มีสติ๊กเกอร์ Snapdragon แล้วก็ตัว Microsoft ติดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์แปะในเรื่องของตัวสเปคเครื่องต่างๆ ตรงนี้นะ เป็น AI มี AI Camera 40 กิกะบิต แล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่น่าสนใจนะครับ ข่าวดีคือผม test แบตเตอรี่มาให้ดูแล้ว แบตเตอรี่เนี่ย เป็นแบตเตอรี่ขนาด 50 วัตต์อาวนะครับ ขนาด 50 วัตต์อาว ซึ่งถ้าเทียบกับตัวZenBook ตัวนั้นเนี่ย ตัวนั้นเป็นแบตเตอรี่ 70 นะครับ ตัวนี้แค่ 50 ดังนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ย มันก็จะมีอายุสั้นกว่าตัว ZenBook แน่นอนนะ อย่างเช่น ผมเอามาใช้ทำงานทั่วไปทำงานเอกสารเข้าอินเทอร์เน็ต เอา remote support ทำ YouTube นะครับ แสงหน้าจอ 70 ไฟระดับ 2 นะครับ ต่อเมาส์บลูทูธต่อหูฟังบลูทูธนะ ใช้งานได้ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานได้ 7 ชั่วโมง ถ้าเทียบกับตัว ZenBook ตัวนั้นได้ 10 ชั่วโมงนะตัวนี้ 7 นะครับ แต่ทีนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปลอง test กับ ลักษณะการใช้งานที่คนอื่นๆเขาชอบทำกันก็คือ เปิดดูหนังดูซีรีส์ดู YouTube เนี่ยความสว่าง 50 ความสว่าง 50 เปิดดู YouTube นานไหมนะครับ ก็ตั้งไฟคีย์บอร์ดระดับ 2 ต่อเมาส์ด้วย เพราะมีแบบใช้ขยับเมาส์เปลี่ยนตอนเปลี่ยนตอนนะครับนอนดูเปลี่ยนตอนอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ถึง 9 ชั่วโมงเลย ถ้าเทียบกับตัว ZenBook ถ้า ZenBook ถ้าเกิดผม test แบบนี้เหมือนกัน คิดว่าน่าจะมีขึ้น 10 ชั่วโมงอยู่แล้วตรงนั้นนะครับ แต่ ZenBook ไม่ได้ test นะเอามาลอง test แบบนี้ดูก็ได้ 9 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาลองเอามาเล่นเกมดูนะครับ เล่นเกม Genshin Impact นะครับ ก็ตั้งกราฟิกระดับ low low แล้วก็45 frame rate ให้มันเล่นได้นะ ไฟหน้าจอ 70 นะครับ คีย์บอร์ดระดับ 2 ต่อเมาส์ต่อบลูทูธหูฟังเหมือนกันเลยนะ สามารถเล่นเกมได้ 2 ชั่วโมง ถือว่าเป็นปริมาณไฟที่เล่นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างดีนะ อยู่ในระดับค่อนข้างดีมากครับ แต่ก็มันก็ไปใกล้ๆกับตัว AMD ซีรีส์ 7000 นะ ที่เป็นตัว 7730U อ่ะ ตัวนั้นน่ะก็เล่นได้ประมาณ 2 ชั่วโมงเหมือนกันนะแบตก็ประมาณ 50 55 วัตต์อาวอะไรประมาณนี้ใกล้เคียงกันเลย ก็ในเรื่องของการประหยัดไฟก็ถือว่าทำได้ดีถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กสาย x86 แต่ก็สำหรับตัวนี้อาจจะไม่ได้กระโดดมากอ้อลืมไป ตัวนี้สาเหตุหนึ่งที่แบตเตอรี่มันไม่ได้แบบกระโดด หรือว่าประหยัดได้ขนาดนั้นในเหตุผลเพราะว่าตัวนี้มันเป็นจอ 16 นิ้ว <laughs> ลืมนึก อันนี้จอ 16 นิ้ว อันนั้นจอ 14 นิ้วนะครับ ส่วนตัว IdeaPad 13 นิ้วที่เป็น AMD ที่ผม test อะได้ 2 ชั่วโมงเหมือนกันอันนั้นจอ 13 นิ้วอะก็เล็กกว่านี้พอสมควรเลย มันก็ประหยัดไฟใกล้เคียงกันใช่ไหมอันนี้จอใหญ่เขาจะกินไฟกว่า ดังนั้นถ้าจะให้แฟร์ให้เทียบกับโน้ตบุ๊ก x86 ที่เป็นจอ 16 นิ้วด้วยกันแล้วกัน ซึ่งผมยังไม่มี ผมก็เลยตอบไม่ได้ว่ามันจะประหยัดไฟมากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเทียบกับ 14 นิ้วกับ 13 นิ้วเนี่ย มันก็ยังประหยัดไฟอยู่กว่านั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาก ถ้าจะให้ประหยัดไฟอย่างเห็นได้ชัดก็ต้องไปตัว 70 วัตต์ฮาวตัวนั้นนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวตัวโน้ตบุ๊กVivoBook 16 ARM แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจตัวนี้อยู่นะ เห็นมีในเพจมีถามผมอยู่ว่าจะมีvivo 16 เข้ามาไหม อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วในที่นี้คือซื้อมาแล้วนะครับ ไม่ได้ว่าเขาให้มาโน้ตบุ๊กทุกเครื่องที่ผมเอามารีวิว เป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้สปอนเซอร์ ผมซื้อมาเอง ผมยืมเขามา 90% ซื้อเอง 95% ดีกว่า ซื้อเองนะครับ อีกสักประมาณ 5% ยืมเขามา ซึ่งน้อยมากๆนะ ส่วนใหญ่ซื้อเองหมด แล้วก็ไม่ได้รวยนะครับ ไม่ได้รวย แค่ว่าชอบซื้อใช้ชอบเปลี่ยนบ่อยๆ ผมจะมีโน้ตบุ๊กหลายตัว ผมก็ซื้อเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะครับ ซื้อเปลี่ยนเป็นขาย turn ออกเปลี่ยนตัวใหม่ขาย turn ออกเปลี่ยนตัวใหม่ เป็นอย่างนี้มานะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้แบบถึงขั้นที่ว่าต้องจ่ายเงินซื้อใหม่หมดทั้งก้อนก็เปล่านะครับ ก็ซื้อขายตัวไหนมาเพิ่มตังค์อีกสักหน่อย รอช่วงโปร flash sale โปร22หรือว่าของตกรุ่น ก็จะเห็นของตกรุ่นที่ผมมารีวิวในช่องอยู่เหมือนกันนะครับ พวกนั้นก็จะราคาถูกใช่ไหมผมก็เอามาซื้อแล้วผมก็เอามาทำรีวิวเก็บไว้แค่นั้นเองนะครับอ่ะใครสนใจนะครับ ตัว ASUS Vivobook 16 ตัวนี้นะ ก็ลองดูนะครับ ประกอบการพิจารณาดู ในตลาดมีคู่แข่งอยู่นะครับ ทั้ง Acer แล้วก็ Lenovo นะ ลองไปเปรียบเทียบสเปคกันดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจอ 16 ARM เนี่ยยังไม่มีคู่แข่งนะ ยังมีแค่ตัว ASUS Vivobook ตัวนี้ตัวเดียวอยู่นะก็ลองดูนะครับ ก็ซื้อใช้ได้นะครับ ดีไซน์ก็ดีไซน์ใหม่แล้วไปเอาดีไซน์ของ Vivo S Series มานะครับทำให้มันดูทันสมัยแล้วก็ดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่น่าใช้ตัวหนึ่งโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วนะ เป็น Windows ARM ใครดูมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามว่า ควรซื้อ ARM มาเล่นไหม ถ้าใครดูรีวิว ZenBook ไปแล้วเนี่ย ผมจะยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า ถ้าคุณใช้งานแล้วมันมีแอปที่สามารถรันบนนี้ได้ คุณสามารถซื้อใช้ได้นะครับ คุณจะได้ในเรื่องของการประหยัดพลังงานที่ทำได้ดีกว่า x86 แน่นอน x86 อ่ะมันไม่นิ่งนะ เดี๋ยวก็ประหยัดเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็ประหยัดเดี๋ยวก็กินนะ มันไม่นิ่ง แต่ถ้าเป็น ARM เนี่ยค่อนข้าง stable ในเรื่องของการใช้ไฟ stable เลยว่ามันใช้เท่านี้มันก็จะใช้อยู่ประมาณเท่านี้ไม่แกว่ง ถ้าเป็น x86 อ่ะมันก็จะมีบางจังหวะก็กินไฟเยอะ บางจังหวะก็ไม่กินไฟก็ไม่รู้ว่ามันใช้หลักการอะไรในการ manage ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ฝากไว้เป็นข้อคิดนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีแอปที่ไม่สามารถที่จะรันบน ARM ได้ อันนี้ก็ให้พิจารณาหนักๆนิดนึงนะครับว่าถ้าแอปทำงานของคุณไม่สามารถใช้บนนี้ได้ แล้วคุณจะใช้มันอย่างไรนะครับจะใช้มันอย่างไรนะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอจบครับกับการรีวิวโน้ตบุ๊ก ASUS Vivobook 16 ARM แต่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นตัวไหน เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับผม คลิปนี้จบแล้วนะ บ๊ายบาย